สวัสดีครับ หัวหน้าที่ดีต้องทำอะไรบ้างตอนที่สามตอนจบแล้วนะครับ เป็นหัวหน้ามักทุ่มเทเท่สุดๆไม่มีหยุดฉุดเวลาให้มาหา เป็นหัวหน้าไม่ดูถูกลูกน้องมา เจรจาพาทีมีพลัง เป็นหัวหน้าเจอปัญหามาทุกเรื่องไม่โกรธเคืองให้เปลืองตัวกลัวผิดหวัง เป็นหัวหน้าหัวไวไม่ปิดบัง อย่าชิงชังและรังเกียจคนเบียดเบียน เป็นหัวหน้าเชื่อกันว่ามีอำนาจ ต้องเปลืองปราดมาดต้องมั่นทันบังเหียนเป็นหัวหน้าต้องเริงร่าอย่าวนเวียนควรหมั่นเพียรเขียนเป็นบทกำหนดงาน เป็นหัวหน้ามาไกลให้สูงส่ง จิตมั่นคงตรงประเด็นได้แก่นสาร เป็นหัวหน้าเน้นคุณค่าพาชำนาญ ทีมสำราญเบิกบานใจได้ฤกษ์ดี เป็นหัวหน้าใจกว้างสางปมขัด สื่อสารชัดมัดจิตใจให้ผ่องสี เป็นหัวหน้าเด่นวาจาหน้าเวที ยกคนดีมีผลงานกล่าวขานชม เป็นหัวหน้าท่าทีอย่าจุกจิก บุคลิกอย่าพลิกแพลงแต่งเหมาะสม เป็นหัวหน้ามีท่าในคารม ผูกเป็นปมนิยมแก้แม้ถ้อยคำ เป็นหัวหน้านกรู้ดูคนออก คนปอกลอกกรอกสายตามักพาขำ เป็นหัวหน้าอย่าเสียท่ามาถูกอำ อาจเพลี่ยงพล้ำถลำทางห่างความจริง เป็นหัวหน้าอย่ามัวช้ามาเร็วรวด มันต้องตรวจสำรวจงานสารทุกสิ่ง เป็นหัวหน้ารีบเดินหน้าอย่าประวิง ไม่หยุดนิ่งชิงเด็ดขาดอำนาจมี เป็นหัวหน้ากล้าไว้ภายใต้กฎ จงกำหนดเพื่อปลดช่องให้หมองสี เป็นหัวหน้ารักษาหน้าล่าคนดี ตามวิธีมีคุณธรรมค้ำจุนคน เป็นหัวหน้าเริงร่าพาไหวพริบ มีระยิบหยิบขึ้นมาสง่าผล เป็นหัวหน้ารู้ค่าปัญญาชน เมตตาคนวนกรุณามุทิตาตาม เป็นหัวหน้าทรงคุณค่าปรารถนามิตร ดุลยพินิจจิตผุดผ่องต้องเกรงขาม เป็นหัวหน้ามีหลักว่าต้องพยายาม การนำความตามถนัดควรจัดไป เป็นหัวหน้ารู้เวลากาลเทศะ ต้องพบปะฉะทุกคนรนร่นสมัย เป็นหัวหน้าลำบากยากหัวใจ ศึกนอกในไม่เคยหวั่นพรั่นอุรา เป็นหัวหน้าพัฒนาหาแนวคิด สปิริตคิดแนวใหม่ใฝ่ฝันหา เป็นหัวหน้าไม่สนุกทุกเวลา ต้องมุ่งหน้าพาทีมสุดลิ่มงาน เป็นหัวหน้าศึกษานานาทัศนะ อย่าลดละผละหน้าที่มีสืบสาน เป็นหัวหน้ารู้ดีมีตำนาน ให้ประสานตำนานโจทย์มีโทษคุณ เป็นหัวหน้าสร้างค่าพาลูกน้อง คอยปกป้องคนมีดีที่ต้องหนุน เป็นหัวหน้าควรหมั่นหาความการุณ คอยเจือจุนในคุณงามแห่งความดี เป็นหัวหน้าอย่าสร้างค่ามาแต่พูด จงเป็นทูตสูตรผสมคมศักดิ์ศรี เป็นหัวหน้าสุดสง่าในธานี ให้เป็นที่มีกล่าวชมสมองค์กร เป็นหัวหน้ารีบพัฒนาพากระตุ้น มีแรงหนุนคุณธรรมนำสั่งสอน เป็นหัวหน้าท่าสนุกทุกขั้นตอน แรงสะท้อนย้อนในความตามครรลอง เป็นหัวหน้าควรแก่กล้าเวลาสัมภาษณ์ ความสามารถเป็นที่หวังคลังสมอง เป็นหัวหน้าดูแววตาหน้าช่ำชอง ตอบสนองครองใจงานบริหารคน เป็นหัวหน้ารุดหน้ากว่าที่คิด กายกับจิตต้องติดตามยามสับสน เป็นหัวหน้าอย่าชะล่าหากันชน ควรฝึกฝนบ่นตนเองให้เก่งเคย เป็นหัวหน้ายุติธรรมนำเป็นร่อง ให้ลูกน้องหายข้องใจไวเฉลย เป็นหัวหน้าอย่าชะล่าพาจะเคย กว่าจะเอ่ยเดี๋ยวเลยความตามไม่ทัน เป็นหัวหน้ารุดหน้ากว่าคนอื่น สร้างจุดยืนตื่นอารมณ์คารมขัน เป็นหัวหน้าอยู่แนวหน้ากล้าผูกพัน ไม่ไหวหวั่นพรั่นฤดีศักดิ์ศรีงาน เป็นหัวหน้าใช่แค่หน้ามากับหัว ปลอดทั้งตัวกลัวไปหมด อดกล่าวขาน เป็นหัวหน้าต้องไล่ล่าเวลางาน ต้องสืบสานการสืบทอดตลอดเอ่ยขอบพระคุณนะครับสำหรับการกดกระดิ่งเพื่อการกดติดตามช่วยกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ